เป็ดมันจะย่างกูเนื่องจากกูกินเป็ดย่าง มา ไอเป็ด
ย่าง จะโดนย่าง
ไอพี่ พี่ทำอะไร
กับย่างเป็ด
นั่น เพราะฉะนั้นพี่ก็ไปเลยเอ้า
มานี่ ส่วนมึงไอ้ข้างๆเดี๋ยวมึงโดน อืม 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 โดนลุมแชมป์ช่วยด้วยกูโดนลม
มาแล้วมัน
กูโดนลมมา
พี่ฟาน ถ้าไม่เปิดดีอ่ะเอ็กูก็ขอเปิดบ้างเลยละกัน
เอาด้วยเอาด้วย มา
มัน
กูไม่เกี่ยว เนียน แต่มึงตึง เอ้ย
เอ้ยมันไม่โดนอ่ะ
โดนแล้วโดนแล้วมันแพ้ทาง
เอ๊ะมันมั่วสุมมากเลยครับ ผมมองเลยไม่เห็นเลยผมเป็นนาน
<laughs> แชมป์มันแพ้ทางรถไฟอะ
อะไรอะไร ทำอะไรไอ้
เรื่องคะแนนเหรอ อ้าย
โอ้ไม่น่าเลยอ่ะดูเขาไว้ใกล้ดิ
วันนี้ลุงน้อย อย่าอย่าพี่อย่าอย่าพี่ เฮ้อ
พี่อะ อู้บุรัดไอ้เชี่ยลัสกิล อะไรมาตีกูเฉยเลย ได้นะ
มาแล้ว
อืม อ่ะยิงกูดิ ต่อไปแชมป์
ผลักมันไว้ผลักมันไว้ผลักมันออกไป
ไม่ออกว่ะ
ไม่เอา
โอ้ย อืม ตายไหม อีอันติก็ใช้อันติไง
โอ้
เอ้า
โอ้โห
ฮ่าฮ่านี่คือจุดอ่อนของเจ้าที่ล่างนี่มันคือเกตบอร์ดกันแชมป์ มันทำให้ข้านั้น สามารถปลดพลังได้ถึง 100% ยังไงล่ะ เข้ามาเลย
นั่นก็ เรื่องอะไรกันสักหน่อย
ไอ แก เจ้าก็รู้ว่าเอวข้ามันเป็นยังไง บ๊ายบายนะอาจารย์แชมป์ผู้แพ้ทางรถไฟใต้ดินฮ่าฮ่าฮ่า ตัวจำชื่อนี้ไว้
ไม่เข้าไม่ได้เสียทาง เจ้าเน่ะ เจ้าฟื้นเอนตี
มึงก็เปิดอันติไอ้เหี้ยมึง นี่จะไปได้ไม่ลากันเลยเหรอ นี่ ไม่ไอ้เฮียนี่เหลี่ยมกู ฮ่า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  มันมีคนจะเหลี่ยมข้าผู้นี้ ปรับตัว ปรับตัวซามโหระเก
กูปรับตัวไม่ได้ ผมปิ๊งอ่ะ
นี่ก็โชคดี
เฮ้ยท่าใหม่เหรอ
ค่าสอง เออ
โอ้โห ให้ผมได้ใช้ skill เธอ่
ไม ให้ใช้
พี่โดน skill ผมนี้ผมหน่อย
เอา
ไม่โดนว่ะ
ไม่เดินไม่ให้ใช้
เฮ้ยผมขอใช้กันพี่
อ่ะใช้ท่านี้เสร็จก่อน
เดี๋ยวมา
ไป เดี๋ยวให้อารวาสหน่อย อย่า เป็ดมันจะย่างกูเนื่องจากกูกินเป็ดย่าง มา ไอเป็ด
ย่างจะโดนย่าง
ไอ้พี่ ที่ทำอะไร
จะย่างเป็ด ไป
ฉัน
มานี่เป็ดย่างเป็ดย่างมาละ20คนละครึ่งก็มีนะจ๊ะ
คนละครึ่งเฉย
มานี่พวกเชีย มากินเป็ดย่างแซ่บๆกันหน่อยไหม
ขอลองหน่อยดิ
มานี่แคน
เรียบ
มานี่ขึ้นมา
เรียบ
เอาตาย
มานี่แต่ดำ เอา โจ เจ้าเห็นสินะ เจ้าเห็นอาคมของข้า อุ๊ย เหี้ย เอ้า กระเด็นไกลเฉย เอ้า อ่า ฮ่าฮ่า ตัดขาด มันจะมีผู้ท้าชิงมาอีกคนหนึ่ง ไม่มีเวลาเสียใจเบคอนลงสนาม เหมือนว่ามึงจะเลือกทางผิดซะแล้วมโหระเก กลางอาณาเขต
อารามสงฆ์ซ่อนเกย์ มีแต่เกย์สองตัวอย่างนี้
ไม่ใช่ผมใช่ไหม
ไม่ใช่มึงคุณได้อยู่ในนี้
โอเค
คาถาเพอร์โกลิมปัส เผาไอ้พวกเกย์
มันตึงไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าตัดขา ต่อไปก็มึง
ยาก
ตายซะโกคูเซน
เดี๋ยว จะเล่นเหรอ
กลางอาณาเขต
ไม่ทัน
เดี๋ยววิ่งออกไปแล้ว มึงวิ่งได้ไงในอาณาเขตกูเนี่ย
พี่เห็นไหม
ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ผมออก ผมออกอาณาเขตแล้ว ผมเข้ามาแล้วพี่
อุ้ย what the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โคตรโกงเลยสัส
พี่ไม่หลบกันนะ ชิบหายไอ้เขาปีน ไอ้เหี้ย
โซกามนา มันก็วิ่งหนีไปได้อยู่ดีดิเชี่ย
ผมไปได้
โอ้โดนจนได้เหี้ย บายบาย